ได้จักมื้อแล้วนี่ฮะ หนูจะไปเที่ยวกาฬสินธุ์เหรอลูก พรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวกาฬสินธุ์นะคะ ได้ประมาณเดือน เดือนนิดๆ เขาคลอดวันที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้แล้วล่ะ เอาเอาเอาสิออกไปหาแม่ได้แบบนี้คุณ ออกเมื่อใดก่อนนี่เจ
คลอดวันที่สิบหก กุมภา
สิบหกกุมภา สิบหกกุมภา สิบหกมีนา สิบหกเมษา เอ่อ อีก อีกหกวันจะครบสองเดือน บ้าดิล่ะ โคตรอีหลีเนาะเจ้านี่ เบิ่งเขาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหน้าตา วิธีเฮ็ดให้ควายลึงคุ้น เล่นน้ำจับ เกาลูบ เขาจะรู้สึกถึงความอ่อนโยน ฝึกทำให้ คุ้น ให้เฮ็ดให้คุ้นกับคน ทำให้ไม่กลัว สังเกตเบิ่งควายบางตัวบ่ ที่คนเข้าไปใกล้แล้วก็สิแล่นหนีน่ะแม่จ้า อันนั้นคือเขาคนบ่ค่อยเล่น อ่ะไปหาพี่เจแล้ว หาพี่เจแล้ว
หายแหวน
อันนั้นคน คนไม่ค่อยจับเขา
ไม่ดีครับ
เขาจะรู้จักเจ้าของ
สิบหกเมษายนนี่ครบสองเดือน
สิบหกนี่แหละก็เหลืออีก วันนี้วันที่
วันนี้ยี่สิบ
สิบ เหลืออีกหกวัน
อืม หกวัน
อืม อีกหกวันก็จะสองเดือน เบิ่ง คนผู้ยืนอยู่น้ำนี่สูงร้อยเจ็ดสิบนะคะ แล้วดูน้อง น้องสูงมาก ประกายแสง ประกายแสงจ๋า
มีแต่โคลน ไม่ได้อาบน้ำ
เล่นขี้ตม จูงแม่ขึ้นมาลูกก็ แล่นบ่ให้เขาล้างหะนะ
ก็ได้กินแล้วคิดว่าพ่อนะเพราะเราเป็นคนชอบ
แม่นเพราะว่าเขาออก คนนี้เป็น คนเอาเอาออก พอออกมาเขาก็ได้กิน เขาก็คิดว่าแบบมันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยแหม ออกมาก็ได้กลิ่นคนนี้เลยอย่างนี้นะ อืม กินน้ำ โอ้ย จะสิว่าจังไดล่ะลูกเอ้ย มีคำสิเว้าดอก เดี๋ยวให้กินก่อนคุณ นึกว่าเสียวมาใส่ อืม กินกินน้ำ น้ำลงลึก อืม
ไม่นาน แต่
หนูน่ารักมากเลย หนูน่ารักมากเลยเนี่ย หนูน่ารักมากเลยลูก ลูกเอ้ย ดูดอกเขา โอ้ย
อันนี้เกิดวันที่แปด แปด
อืม อันนั้นก็วัยกำลังเติบโตเหมือนกัน หืม จ๊ะเอ๋